แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตไทม์ไลน์การจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับเงินงวดถัดไปเป็นวันไหนวันที่เท่าไหร่นะคะ รับเงินงวดถัดไปวันไหนได้กี่บาทใครได้บ้าง กดเป็นเงินสดและสะสมได้หรือไม่นะคะสำหรับผู้สูงอายุรับเงินพิเศษวันไหนเช็ครายละเอียดได้ในคลิปนี้ และก่อนไปเช็ครายละเอียดอย่าลืม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อัปเดตการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนพฤษภาคมนะคะ หลังจากที่กรมบัญชีกลาง ชี้แจงเกี่ยวกับการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ วันที่หนึ่งผ่านมาแล้วนะคะ หนึ่งพฤษภาคม ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า สองร้อย และ สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน เมษายนถึงมิถุนายน หกห้า ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ และมาดูงวดต่อไปหรือวันถัดไปนั่นก็คือ สิบห้า ของเดือนนะคะ สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ นั่นก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ใครจะได้บ้างนะคะ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับเงินในเดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และเหลืออีก สอง รายการทนัด และเหลืออีก สอง รายการนะคะของเดือนพฤษภาคม นั่นก็คือทุกวันที่ สิบแปด ของเดือน เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ คนที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสี่ ถึงกันยายน หกห้า และรายการสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม ยี่สิบสอง ของเดือน เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจะได้รับเบี้ยความพิการนะคะ ใครบ้างที่จะได้รับนะคะ นั่นก็คือผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อัปเดตไทม์ไลน์การจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนพฤษภาคม รับเงินงวดถัดไปวันที่เท่าไหร่นะคะ